อ้าวสวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาอยู่กับคุณครูพี่แนทนะคะ แต่วันนี้พี่แนทเนี่ยจะขอแปลงร่างเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์1วันนะคะ เพราะว่าพี่แนทเนี่ยได้รับจดหมายจากมหาลัยฮอกฟอร์ดนั่นเองนะคะ ให้พี่แนทมารีวิวความน่ารักของน้องๆอนุบาล1กิจกรรมดนตรีเด็กเล็กโรงเรียนวรพัฒน์นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยพี่แนทได้รับจดหมายมา งั้นพี่แนทจะขอเรียกชื่อภารกิจนี้ว่า Kids ดีมีรีวิวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันดีกว่านะคะ ว่าความน่ารักของน้องๆอนุบาล1เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ พี่แนทจะพารีวิวกิจกรรมดนตรีเด็กเล็กของน้องๆอนุบาล1นั่นเองค่ะ มาดูความน่ารักของเด็กๆกันนะคะ ตัวจิ๋วเดียวแต่เรื่องดนตรีนี้แจ๋วมากๆเลยค่ะ ตัวโน้ตต่างๆ การเคลื่อนไหวร่างกาย แถมยังได้ลองคิดและประดิษฐ์เครื่องดนตรี DIY ร่วมกันด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าจิ๋วแต่แจ๋วสมชื่อจริงๆเลยค่ะ เพราะเด็กๆเนี่ยสามารถปฏิบัติได้เกินร้อยทุกๆคนเลย และในเรื่องดนตรีช่วงวัยเด็กอย่างนี้นะคะ ยังช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางทักษะต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะมากมายเลย แถมยังทำให้เด็กๆนะคะ สนุกสนานและอารมณ์ดีไปด้วยนั่นเองค่ะ เพราะเด็กๆเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมสนุก และมีครอบครัวที่น่ารักเนี่ยมาให้ความร่วมมือและสนุกสนานไปด้วยกันนั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วพี่แนทเนี่ยชื่นใจที่สุดเลยค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับชมคลิปวิดีโอความน่ารักของน้องๆอนุบาล1แล้วสนุกสนานกันไหมคะ ถ้าทุกคนชอบความน่ารักของน้องๆอนุบาล1เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด็กๆกันเยอะๆนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่แฮร์รี่จะต้องกลับมหาลัยฮอกฟอร์ดแล้วเพราะว่ามีเรียนวิชาปรุงยาต่อนั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ ตอนนี้แฮร์รี่ต้องขอตัวก่อนไปแล้วบ๊ายบาย